สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวแท็บเล็ต Infinix ในปี 2025 กับแท็บเล็ตที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้กับทั้ง 2 ตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริง บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มกับราคาที่โคตรคุ้มจริงครับ กับเจ้าตัว Infinix XPAD 20 ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 3,890 บาทนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Infinix ครับผม XPAD ตัวนี้ที่พี่ทำการสั่งซื้อมากับราคา 4,490 บาทนะครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าที่พี่ทำการปักไว้ผม บางครั้งผมราคาอาจจะขึ้นจะลงผมแนะนำว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือใต้คอมเมนต์นะผม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับผมลองเช็คราคาล่าสุดดู เป็นเครื่องศูนย์ Thai แน่นอนเพราะพี่ก็กดซื้อ 2 เครื่องนี้มานะครับ มาดูว่าสเปคของเจ้าตัว Infinix XPAD 20 กับแท็บเล็ต 3,890 บาท จะเป็นอย่างไรครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบมาก ซึ่งตัว Infinix ทำตัวนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ ลำโพง 2 ตัว ลำโพงเป็นลำโพงแบบตัว DTS ผมพร้อมกับ CPU ให้มาเป็นตัว ตัวนี้ให้มาเป็น Helio G88 ผมเชื่อมต่อได้ใช้เครือข่าย 4G แล้วก็ Support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 สามารถใส่ซิมโทรออกได้ รองรับในการแจ้งเตือนข้อความด้วย ถือว่าสุดจริงครับ ตัวนี้รับข้อความได้ผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริง แบตให้มา 7,000 มิลลิแอมพร้อมกับตัวชาร์จเร็ว 10 วัตต์ กับแรม 4 กิกบวกเพิ่ม 4 กิกกับความจุ 128 กับงบ 3,890 บาท ให้มาจัดเต็มจริงครับ อันนี้คือดีไซน์ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบ กล้องหลังให้มา 8 ล้าน เป็นตัวกล้องหลังที่พี่รู้สึกว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริง เป็น auto focus มีไฟแฟลชครับผม ตัวนี้ให้เราด้วย กล้องหน้าให้มาตรงนี้คือกล้องหน้า 5 ล้าน มีไฟแฟลชทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ให้เรามาจัดเต็มจริง กับตัวนี้ Android เวอร์ชัน15 นะครับบอกเลยว่าสุดจริง Netflix Support เป็น L1 รองรับในการอัปเดต patch ความปลอดภัยถึง 2 ปีตัวนี้ ผ่านการรองรับในการถนอมสายตาจาก TUV ลำโพงคู่ถือว่าดูหนังฟังเพลงเสียงดังฟังชัดจริงครับ ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่องครับ รู้สึกว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริง หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอแบบตัว Full HD Plus Refresh 90 Hz ให้มาในการปัดในการกดบอกเลยว่าตัวนี้ Perfect มากครับ กับหน้าจอ10นิ้ว ส่วนตัวใช้งานมาถือว่าเพียงพอผมตัวนี้ ใช้งานทุกอย่างคือ Perfect มากกับงบ 3,890 บาท ซึ่งพี่ทำการซื้อมาเองแล้วก็รีวิวเองตัวนี้บอกเลยว่า confirm เลยว่าคุ้มจริงครับ นี่มีคีย์บอร์ดในการโทรเข้าโทรออกนะครับผมตัวนี้ UI ใช้งานง่ายในการแบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับ มาดูว่าสเปคของเจ้าตัว Infinix XPAD จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง XPAD นะผมตัวนี้จะเป็นรุ่นที่อัพสเปคมาจากเจ้าตัว XPAD 20 ผม สเปคตัวนี้จะให้มาคือเป็น CPU Helio G99 Octa Core พร้อมกับแรม4 GB บวกเพิ่ม4 GB กับลำโพง 4 ตัว DTS ให้มาถือว่าจัดเต็มจริง กับแบตให้มาเท่ากันนะผม 7,000 แอมป์แล้วก็ตัวนี้fast charge คือ 18 วัตต์ ตัวนี้ 10 วัตต์ผม ซึ่งเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบ ซึ่งตัว XPAD ตัวนี้สำหรับพี่นะ ถือว่าเพียงพอในการใช้งานเช่นกันผม สามารถใส่ซิมโทรออกได้นะผมตัวนี้ แล้วก็รับข้อความได้เช่นกันบอกเลยว่าสุดจริงกับงบ 4,490 บาท ที่พี่ทำการสั่งซื้อมาผมนี้ครับ มีรูหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C ในการดีไซน์ก็ถือว่ามีความสวยงามตามแบบของค่าย Infinix นะครับผมตัวนี้นะ นี่ อันนี้ผมในการดีไซน์ถือว่าเก็บ detail ในการออกแบบถือว่ามีความสวยงามจริงครับ นี่ครับ อันนี้คือบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องครับ มาดูว่าตัวหน้าจอเป็นอย่างไร กับหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วผม Full HD Plus นะผม refresh ให้มาคือ 90 Hz ปรับเป็น 60 90 ได้เช่นเดียวกับเจ้าตัว Infinix XPAD 20นะผมตัวนี้นะ ซึ่งเลยว่าให้มาจะเน้นทาง CPU ที่อัปเกรดจาก Helio G88 เป็น G99 ถือว่าความเร็วในการใช้งานทั่วไปไม่แตกต่างกันมาก แต่เล่นเกมบอกเลยว่า Helio G99 จะมีความเร็วมากกว่า Helio G88 ส่วนตัวเล่นเกมมาถือว่าจัดการความร้อนจัดการพลังงานถือว่าดีถูกพร้อมกับตัวกล้องผมกล้องนี้ให้มาเป็นกล้องหน้า 8 ล้าน มีไฟแฟลชผมด้านหน้าด้านหลังให้เรากับกล้องหลัง 8 ล้านเช่นกัน แล้วก็มีไฟแฟลชให้เราถือว่าจัดเต็มกับสเปคมาก ตัวนี้ดูหนังฟังเพลงเป็นตัวที่เป็น Netflix ครับผมเป็น L1 ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็น Android 14 รองรับในการอัปเดต patch ความปลอดภัยถึง 2 ปีผมเช่นกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง สามารถทำการใช้งาน Multi Window หรือว่าแยกหน้าจอผมซ้ายขวาหรือว่าล่างบนตัวนี้มีฟังก์ชันมาให้เราครบนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเครือข่าย 4G LTE 3G 2G แล้วก็ใส่ซิมแล้วก็เพิ่ม micro SD card เพิ่มเติมได้ผมตัวนี้พร้อมกับแรม8 GB บวกเพิ่ม8 GB ส่วนตัวใช้งานมาถือว่าเพียงพอจริงครับ อันนี้คือสเปคผมมาดูว่า body จะเป็นอย่างไรผม อันนี้คือตัวโมดูลกล้องนะครับของทั้ง 2 ตัวนี้นะ นี่ ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบนะครับ สปีถือว่าสวยทั้ง 2 ตัวครับ นี่ อันนี้ 3,890 บาท อันนี้ 4,490 บาท XPAD กับ XPAD 20 นะครับ นี่อันนี้คือในการออกแบบพี่รู้สึกว่าดีไซน์ทั้ง 2 ตัวทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ น้ำหนักถือว่าในการจับประมาณ 500 กรัม ก็ถือว่าจับแล้วก็พกพาได้ง่ายจริงครับผมอันนี้คือด้านบนของตัวเครื่องลำโพงของเจ้าตัว XPAD จะเป็น 4 ตัวลำโพงของเจ้าตัว XPAD 20 จะเป็น 2 ตัวนะครับ นี่ ฟังก์ชันทุกอย่างคล้ายๆผม กล้องหน้าอันนี้ 8 ล้าน อันนี้ 5 ล้าน กล้องหลัง 8 ล้านเท่ากัน มีไฟแฟลชหน้าหลังเท่ากันผมสับตัวสเปคของตัวกล้องนะครับ นี่ อันนี้พอร์ตนะผม คือมีพอร์ตที่เป็น Type C อันนี้ support ในการ fast charge คือ 10 วัตต์ อันนี้ให้มา 18 วัตต์ แบต 7,000 เท่ากัน มีรูหูฟัง 3.5 นะครับ อันนี้ในส่วนสีสันของหน้าจอผมบอกเลยว่าทั้งคู่หน้าจอมีความสวยงามจริงครับ Touch Refresh 90 Hz ถือว่าในการให้ในการกดก็ให้เรามาเพียงพอนะครับ นี่อันนี้คือการปัดครับ ซึ่งพีจะขอทำการเคลียร์แอปพลิเคชันและพีจะขอทดสอบว่าในการเข้าแอปตัวไหนจะเข้าเร็วกว่ากันนะครับ ผมพีก็ทำการนี่ครับผมล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ นี่ทำการเคลียร์แอปพลิเคชันผมอย่างแรกพีจะขอตั้งค่าผมว่าตัวไหนเข้าเร็วกันนะผม 3 4ปึ๊บ นี่ครับผม เห็นว่า CPU Helio G99 ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก แต่สับพีนะ ความเร็วต่างกันน้อยมากนะครับผมทั้ง 2 ตัวนี้ แอปโทรครับ นี่ เห็นว่าในการ render ไฟล์ครับ ถือว่ามีความรวดเร็วพอสมควรนะครับ กล้องครับ นี่เข้าเร็วอ่ะ เอ้ย ทั้ง 2 ตัวทำมาดีมาก ถือว่าตัว Infinix ทำการบ้านทั้ง 2 ตัวออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่ หรือว่าในการเข้าแอปถือว่ามีความรวดเร็วผม เช่นแอปเกมนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ถือว่าในการเข้าแอปถือว่าเพียงพอมาก อันนี้มีฟังก์ชันของตัวเกมนะครับ ซึ่งอันนี้ให้เรามาจัดเต็มมากเลยผมนี่ครับ มีตัว X Boot เป็นตัวที่เป็น game mode ของตัว Infinix ผมให้เรามานะครับ นี่ ถือว่าเพียงพอในการใช้งานทั้งคู่ผมในเรื่องเล่นเกมนะครับ นี่ครับ พี่ก็ทำการกด Connect ไปแล้วผม ปึ๊บ เห็นว่ามันมีความรวดเร็วจริงๆครับผมในการใช้ฟังก์ชันต่างๆ ถือว่า Infinix ทำการบ้านออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่ อันนี้คือความแบบเร็วในการเข้าแอป เอาตรงนะมันก็ตัว XPAD จะเข้าเร็วกว่านิดนึง แต่ส่วนตัวใช้งานมามันไม่ได้แตกต่างกันมากมายในการใช้งานผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือความเร็วนะครับผมในการปัดไปปัดมา มาดูว่ากล้องจะเป็นอย่างไรบ้างกับกล้องหลังผมตัวนี้ 8 ล้านเท่ากันนะครับ ซึ่งพีก็จะขอทำการถ่ายที่ตัวกล้องที่เหมือนกันผมรูปภาพเหมือนกันผมมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะกับฟังก์ชันนะครับ นี่อันนี้คือพีถ่ายตัว XPAD นะครับ มาดูตัว XPAD 20 นะครับ ผมรูปภาพก็จะประมาณนี้นะผมในเรื่องของ skin tone ในการถ่ายรูปนะครับ นี่ ในส่วนกล้องหน้าไม่แตกต่างกันมากมายผมแต่กล้องหน้า 8 ล้านจะมีความชัดมากกว่าเจ้าตัวนี้นิดนึง แต่ส่วนตัวพีใช้กันมาถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมในเรื่องกล้องนะครับนี่เห็นว่าสีสันครับถือว่าทั้งคู่เก็บ detail เรื่องสีสันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับสำหรับพีนะถือว่าความคมชัดก็ถือว่าดีพอสมควรทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ นี่ ผมก็ถือว่าใช้งานมา บอกว่าเกินค่าตัวจริงอ่ะถือดีทั้งคู่ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถือว่า skin tone ให้มาใช้งานสำหรับพีถือว่าโอเคอ่ะ นี่ 4,490อะถือว่าคุ้มนะ ตัว XPAD แล้วก็ XPAD 20 3,890 แถมใส่ซิมโทรได้ด้วย ให้มาก็ถือว่าเพียงพอในสเปคเรื่องกล้องครับผมทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ สีสันถือว่าโอเคมากหลังจากที่พีไปสัมผัสมาทั้ง 2 ตัวนี้นะผมบอก confirm เลยว่าใช้งานมาโคตรเจ๋งครับ นี่สีสันดีครับผมเก็บ detail ในการออกแบบมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ มาดูว่าตัวนี้เรื่องเสียงเป็นอย่างไรบ้างกับทั้ง 2 ตัวนี้ โดยพีจะทำการเข้าแอปตัวแอปพลิเคชันของตัว YouTube นะครับ ฟังเพลงนะ ซึ่งพีจะขอปรับเป็นลำโพงสูงสุดเลยนะครับ นี่มาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้าง โดยพีจะขออนุญาตเอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ตัวแรกคือเจ้าตัว Infinix XPAD 20 นะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
ตัวต่อไปผม Infinix XPAD ครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเรื่องเสียงแตกต่างกันพอสมควรครับลำโพง 2 ตัวเสียงก็ถือว่าพอใช้งานได้สับพีแต่เจอลำโพง 4 ตัวของ XPAD บอกเลยว่าเสียงดีมากครับ เสียงเบสเสียงกลางมีความจัดจ้าน ก็คือง่ายๆผมใครต้องการลำโพงเสียงดีๆ เพิ่มงบประมาณหนึ่งไปตัว XPAD สับพีถือว่าสุดจริงครับในการใช้งานบอกเลยว่าใช้งานมาถือว่า XPAD ตัวนี้ลำโพง 4 ตัวเสียงจะดีกว่า 2 ตัวแน่นอนผม เพราะว่าคุณภาพราคาอาจจะแตกต่างกัน แต่ถ้าคนทั่วไปใช้งานผมสับพีมันก็ถือว่า XPAD 20 ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากนะครับสำหรับหน้าจอในการแสดงผลของทั้ง 2 ตัวนี้ ซึ่งพีจะทำการเปิดตัวหน้าจอที่ support ให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับผม XPAD 20 สามารถ support ในการเปิดสูงสุดก็คือ 4K 60 เฟรม ส่วนตัว P ปรับเป็น 1080p 60 เฟรม ก็สบายหายห่วงนะครับ สีสันบอกเลยว่าหน้าจอมีความสวยงามในการใช้งานจริงผม ตัวนี้ support คือ 2K 60 เฟรม ส่วนตัว P ปรับเป็น 1080p ก็เหลือผมในการใช้งานนะครับ นี่ หรือว่าสีสันให้ดูเลยว่ามันมีความสวยงามจริงครับในการเปิดผมในฟังก์ชันของการแสดงผลนะ ถือว่า Infinix ครับผมทั้ง 2 ตัวนี้ XPAD Series ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ โหสีสันอย่างสวยอ่ะ XPAD 20 ก็ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ตัว XPAD ก็ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากในการใช้งานของหน้าจอนะครับ ซึ่งพีก็ทำการทดสอบให้ดูเลยว่าสีสันของหน้าจอมีความสวยงามจริงครับ นี่ โหอย่างสวยอ่ะ ตรงๆเลยว่าสีสันให้มาถือว่าจัดเต็มมากครับผมกับคุณภาพของสีสันของหน้าจอผมของทั้ง 2 ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเรื่องหน้าจอถือว่าสบายหายห่วงนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอทั้ง 2 ตัวสามารถใช้ฟังก์ชันหน้าต่างอิสระ หรือว่าการแยกหน้าจอบริเวณด้านซ้ายด้านขวาของตัวเครื่องสามารถทำการแบ่งได้ ถือว่าให้มาดีมาก ใช้งานทั้งแนวตั้งแนวนอนก็ถือว่ามีความ smooth ในการกดในการหัดนะครับ นี่บอกเลยว่าสุดจริงครับกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับบุ๋มถือว่าในการปัดแล้วก็คีย์บอร์ดออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้กับงบตัว XPAD 20 3,890 กับงบตัว XPAD 4,490 ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ บางครั้งนะครับผมราคาอาจจะขึ้น หรือว่าบางครั้งนะผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้า ลองกดเข้าไปดูที่ตะกร้าสินค้าก่อนหรือว่าลิงก์ที่พี่แนบให้ราคาจะขึ้นล่าสุดนะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ